สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Winning Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เคลียร์ทางฟ้าเปิด ดวงเปลี่ยน เออ นะคะ โอเค ได้สักทีจริงๆอ่ะ คือเฟิร์สอ่ะอัดไปแล้ว take แรก แล้วทีเนี้ย มันแบบ มันเหมือนหยุดชะงักอ่ะ ตัวเฟิร์สเองเนี่ยแหละ งงแบบเออ blank ไปแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เลยแบบเออ เอา เอาใหม่ ลองอัดใหม่ดีกว่า ก็นะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค พลังงานในวันนี้เนาะ มีธาตุดินพฤษภกันมังกรน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุม อืม Energy คือชัดเจนมาก หลายๆคนก็อยู่ในช่วงของการขับเคลื่อน มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อืม เอ่อ มันเหมือนเป็นการเคลียร์อะไรเดิมๆ วิถีเก่าๆ อืม ก่อนหน้านี้อาจจะแบบเหมือนมันเป็นไพ่ เอ่อ เฟิร์สมองว่า The Tower เนี่ยมันเป็นไพ่ของความแบบทะเยอทะยาน หรืออะไรมากเกินไปอะไรเงี้ย เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หรืออีกอย่างหนึ่งมันเป็นการที่ เอ่อ เป็นการ transformation การเปลี่ยนแปลงจากตัวตนเดิมไปสู่ตัวตนเดิมก็ได้นะคะ เอ้ย อะไรวะ จากตัวตนเดิมไปสู่ตัวตนใหม่สิ เออ เป็น the best version ก็ได้นะคะ แล้วก็ช่วงเนี้ยเฟิร์สรู้สึกว่าเซนส์แรงด้วย หรือตัวตนคุณเนี่ย คุณเป็น King of Cup นะคะ เป็นคนที่มีเซนส์ อืม อาจจะเป็นแบบ เอ่อ ผู้ให้คำปรึกษาเป็นแนวๆแบบ coaching ได้ เออ เป็น เป็นครูบาอาจารย์ ค่อนข้างที่จะมีสภาวะอารมณ์ที่นิ่ง เป็นคนสุขุม อืม นะคะ แล้วก็เอ่อในช่วงนี้เฟิร์สรู้สึกว่าคุณปรับ คุณปรับ balance พลังงานของตัวเองได้เป็นอย่างดี อาจจะมีเรื่องราวให้นึกถึงให้ทบทวนแล้วกัน อาจจะมีเรื่องราวเก่าๆให้ทบทวนนะคะ อืม แล้วคุณก็เหมือนได้แบบเหมือนตระหนักรู้ในตนเอง อืม กับบางสิ่งบางอย่าง มีการแบบเหมือนเชื่อมต่อกับตัวตนภายในหรือ higher self มากขึ้นก็ได้นะคะ หลายๆคนเนี่ย คือ High Priestess ขึ้นมามันหมายถึงการที่ เอ่อ ฟังเสียงภายใน อืม เกี่ยวกับ เอ่อ inner voice เนาะ เป็นเสียงจากภายในกำลังบ่งบอกบางสิ่งบางอย่าง กำลังเรียกคุณให้กลับเข้ามาแบบภายใน อืม เพื่อหาคำตอบจากสิ่งที่คุณได้เจอมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่มันแบบแสนสาหัส เจ็บปวด หรืออะไรก็ตามเนาะ เพราะว่าสิบดาบขึ้นมามันแปลว่าสิ่งเหล่านี้กำลังจบลงแล้ว หรือบางคนมีการจบลงแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ถึงเวลาที่คุณกำลังที่คุณกำลังจะออกจาก comfort zone ออกจากจุดเดิมๆ เพื่อไปเริ่มต้นใหม่ มีพลังงานของคนที่เข้าใจโลกมากๆ เนี่ยมันคือความสิ้นสุดของวิบากกรรม เก่า วิบากกรรมเก่า เออ ซึ่งตัวคุณเนี่ยเหมือนแบบกำลังจะเริ่มต้นใหม่แล้ว เป็นเป็นช่วงที่ขับเคลื่อนสิ่งต่างๆนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็น feeling ที่แบบมันดีมากขึ้น มัน มันสงบมากขึ้นก็ได้ สงบจากภายใน หลายๆคนถ้าอยู่ในช่วงของการฝึกจิต ดูจิต ปฏิบัติ ทำสมาธิสวดมนต์หรืออะไรก็ตาม เฟิร์สคิดว่าเนี่ย ตอนนี้พลังงานบุญ support มากๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ หลายๆคนก็อาจจะอ่ะ มันมีไพ่สาม สามเหรียญ สามถ้วยขึ้นมาก็คือความ abundance นะคะ keyword เป็น abundance เอ่อ ความอุดมสมบูรณ์ การเฉลิมฉลอง อืม อาจจะได้รับชัยชนะในเรื่องใดมา หรือว่าแบบมันเป็นเรื่องของความสุข เรื่องของแบบ feeling ก็ได้ ที่รู้สึกว่า เออ อะไรอะไรมันเริ่มดีขึ้นนะ เหมือนแบบเริ่มมองเห็นสิ่งต่างๆได้กว้างมากขึ้น อืม หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลย big เออ เขาเรียกอะไร ภาพใหญ่ มอง มองเห็นภาพใหญ่ ภาพรวมของชีวิตมากขึ้น รู้ว่าจะไปทางไหนมากขึ้น แล้วก็เหมือนแบบตัวคุณเองอะพยายาม balance ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเงินความรักหรือว่าสภาวะอารมณ์ที่เกิดขึ้นในตัวคุณก็ได้นะคะ เอ่อ The World เนาะ มัน มันหมายความว่าที่ผ่านมา อืม ที่ตัวคุณได้พยายามมาใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ แล้วความสำเร็จในครั้งนี้มันเป็นความสำเร็จที่มีผลระยะยาวเป็นการความสมบูรณ์พูนพร้อม เป็นการเติมเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตาม ตอนนี้ที่คุณเจออยู่ เออ บางคนเจอสถานการณ์เรื่องของความรัก บางคนเจอสถานการณ์เรื่องของการเงิน อืม เรื่องของการงาน เรื่องของครอบครัว หรืออะไรก็ตามอะ เฟิร์สรู้สึกว่าเหมือนคุณได้แบบ มันเหมือนครบอะ มันเหมือนมัน มันวนมาครบวงจรแล้ว คุณได้ผ่าน คุณได้เจอประสบการณ์ คุณได้เรียนรู้กับมันนะคะ แล้วเหมือนเข้าใจอะไรหลายๆสิ่ง หลายๆอย่างมากขึ้นนะคะโอเค แล้วก็มันถึงจุดที่คุณได้กลับมาทำงานกับภายในมากขึ้น High Priestess เนี่ย เป็นคนที่มีสัญชาตญาณ เป็นคนที่เซนส์แรงนะคะ มีญาณอย่างรู้ อืม ที่พิเศษก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ อีกอย่างหนึ่ง เฟิร์สจะพูดเรื่องอะไรเนาะ อืม ประมาณนี้นะคะทุกคน ห้านาทีเหรอ อ่า เฟิร์สขยาย High Priestess ดีไหม ขยาย High Priestess ดีไหม TikTok TikTok อืม เอ่อ High Priestess เนี่ย เฟิร์สก็บอกไปแล้วเนาะ มันเหมือนเป็นการที่ตัว ตัวคุณเองอะ เอ่อ หรือจิตใต้สำนึกกำลังบอกให้แบบ กลับ กลับเข้ามาฟังสัญชาตญาณภายในบางทีอะ ก่อนหน้านี้ที่คุณเจอเหตุการณ์ต่างๆนานา มันอาจจะเป็นความที่ไม่เชื่อ ไม่เชื่อสัญชาตญาณตนเอง ไม่เชื่อเซนส์ตัวเอง ทั้งๆที่เซนส์น่ะคอยบอก บอกตลอดอะว่าให้ไปทางนี้อะไรอย่างเงี้ย ให้ตัดสินใจแบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวคุณเองอาจมี อาจจะมีความดื้อก็ได้นะ เออ มีความดื้อ มีความไม่ฟัง มันก็เลยแบบเกิดเหตุการณ์ที่คุณจะต้องเรียนรู้ แต่ว่าเฟิร์สคิดว่ามันก็ มันก็ไม่มีอะไรบังเอิญ อืม ในสิ่งที่คุณเจอนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างค่ะว่า ดวงคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนะคะ เพราะว่าหัวข้อของเรามันเป็นหัวข้อ เอ่อ อะไรนะ ลืมละ <laughs> หัวข้ออะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นั่นแหละทุกคน อ๋อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง เอ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เคลียร์ทาง ฟ้าเปิดดวงเปลี่ยน อืม แล้วเรามาดูกันค่ะว่าดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนะคะ เฟิร์สใช้เป็นไพ่ คุณอานี้ได้ชื่อแล้วนะคะทุกคน คุณอาแองเจลิก ก็คือเฟิร์สก็ลองถามดูจะให้เฟิร์สเรียกสรรพนามแบบไหนอะไรยังไง เออ สรุปได้คุณอาจ้า โอเค คุณอาค่ะ <laughs> มาดูซิว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ดวงกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนคะ หรือมีอะไรต้องระวังบ้าง ว้าว หนึ่งถ้วยค่ะ New relationship love อืม compassion ความเห็นอกเห็นใจหรือ เอ่อ การสร้างอะไรใหม่ๆก็ได้นะ ความรู้สึกใหม่ๆ ความ fulfill feeling เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ deeper feeling หรอ spirituality มันเกี่ยวกับเหมือนเป็นความรู้สึกที่คุณสามารถเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณได้ก็ได้ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับความรักใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาก็ได้นะคะ ดวงเปลี่ยนแบบเหมือนคุณจะรู้สึกว่ามันมีความสงบจากภายในมากขึ้น เมื่อ เมื่อได้กลับมาอยู่กับตัวเอง โอ้ยใบแรกเปิดมาก็สวยแล้วค่ะทุกคน ทุกคนรอลิงนะ <laughs> มีความทุกคนรอลิง ทุกคน ต่อค่ะคุณอา ว้าย คืออะไรจ๊ะ สองถ้วย ฉันขอรับพลังงานนี้ไปด้วยแล้วกันนะคะ ก็คือ เอ่อ ใบนี้ก็คือสองถ้วยเนาะทุกคน ถ้าเกิดว่าดูไพ่บ่อยๆก็จะรู้อยู่แล้วนะคะ เป็นเรื่องของ เอ่อ partnership อะไรใดๆ หรือ เอ่อ romantic romance love แบบรักที่โรแมนติก หรือว่าคู่นั่นเอง เกี่ยวกับความรักที่กำลังจะเข้ามา อืม ความรักที่มีความแบบดึงดูดกัน อุ๊ย ทำไมแบบมันมีแต่เรื่องความรัก คือเฟิร์สสับละเอียดมากเลยนะทุกคน พูดเลย เราเปิดมาหลายรอบแล้ว ขึ้นความรักมา แสดงว่าตัวคุณน่าจะเด่นในเรื่องของความรักนะคะ คนที่เข้ามาฟังวันนี้ อะไรอีกคะคุณอา หรืออีกอย่างหนึ่งทุกคน มันเป็นการแบบเหมือนประสานตัวตน อืม ถ้าสมมติแบบไม่ คุณไม่ได้แบบว่าอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักเลยอะไรเงี้ย อืม อาจจะเข้ามาหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการประสานรวมตัวตนของคุณ คือแบบเหมือนความเข้าใจใน เขาเรียก ความเข้าใจในด้านหยินและหยางของตัวเองอะ ความ balance ของหยินและหยาง ความ balance ของตัวเอง ทุกคนจะต้องมีทั้งหยินและหยาง feminine masculine อยู่ในตัวใช่ไหม เออ มันเป็นการที่แบบ เข้าใจทั้งสองด้าน ด้านดีและด้านไม่ดีอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ ที่เฟิร์สเห็นเนาะ ต่อค่ะคุณอา อะไรเอ่ย The Empress โอ้ยไพ่ดีเวอร์ โอเค ความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะ เอ่อ แล้วก็มีผีเสื้อด้วย เออ ผีเสื้อมันหมายความว่าการ transformation การเปลี่ยนแปลงในทุกสิ่ง everything jingle bell ในชีวิตคุณเนี่ยเฟิร์สรู้สึกว่าทุกอย่างมันเคลียร์ทางมากขึ้น อืม เอ่อ keyword ใบนี้เนาะ มัน มันก็คือความอุดมสมบูรณ์ ความสวย ความงาม ความประณีต เหมือนแบบเฟิร์สรู้สึกว่า อะไรก็ตามก่อนหน้านี้ที่คุณรู้สึกว่ามันทุลักทุเลหรืออะไรมากขึ้น หรือก่อนหน้านี้ถ้า ถ้าเกิดว่า The Empress ขึ้นมา อืม ถ้า เหมือน เหมือนเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการแบบเห็นคุณค่าในตัวเองอะ เออ ตัวคุณอะกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น เอ่อ มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ถึง ถึงเลยดึงดูดเนี่ย ถึงเลยดึงดูดแบบคนที่เข้ามาอาจจะเป็นกัลยาณมิตรก็ได้ อุ๊ย ไฟดับ เออ โอเค ถึงแบบอาจจะเป็นแบบกัลยาณมิตรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคู่รักเสมอไป อืม อาจจะเป็นคู่รักแบบแนวแนวใหม่ก็ได้ อืม แล้วแต่คุณจะนิยามว่าแบบ เออ เป็นรักแบบไหน อาจจะเป็นเพื่อนแบบ เพื่อนแท้รักแท้ เออ เพื่อนแท้รักแท้อะไร feel นั้นนะคะ หรือเป็นการสร้างสรรค์ชีวิต อืม เหมือนแบบตอน ณ ตอนนี้คุณเหมือนกับกำลังที่จะได้เริ่มสร้างสรรค์ชีวิตของคุณแล้วอะ เหมือนประมาณว่าคำไหนนะเนรมิตชีวิตของคุณเองอะ อืม มันเป็นแบบจุดที่เริ่มต้นแล้ว ถ้าใครแบบผ่านการเปลี่ยนแปลงผ่านความเจ็บปวด ผ่านการซีโรราบมาแล้วนะคะ ต่อค่ะ คุณอา คุณอา The Chariot จ้า การ การไปข้างหน้า เอ่อ The Chariot เนี่ยมันหมายถึงแบบคุณอยู่ในเส้นทางที่ใช่แล้วนะ ตอนนี้นะคะ มันเป็นการ action ความสำเร็จ เออ การ movement movement forward ก็คือการก้าวไปข้างหน้า ความก้าวหน้าต่างๆ นั่นเองนะคะ แล้วตัวคุณเองแกร่งมาก ถึงแม้ว่าม้า เห็นปะ ม้ายูนิคอร์นเนี่ยมันหมายความว่า มันหมายความถึงปาฏิหาริย์ก็ได้ ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็อีกอย่างนึงเป็นปาฏิหาริย์ที่คุณไม่คาดคิดก็ได้นะคะ แล้วเป็นความสมดุลที่ม้าทั้งสองสีเนี่ย นิสัยจะคนละนิสัยถูกไหม สีดำสีขาวจะคนละนิสัยคนละแบบเลย แต่คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี หมายความว่า เอ่อ ตัวคุณนั้นอะเหมือนแบบ กำลังที่จะ manifest บางสิ่งบางอย่างก็ได้ แล้วก็ได้ลงมือกระทำแล้ว หรือว่าสิ่งที่คุณจะกำลังดำเนินไปเนี่ย อืม มันเป็นเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณละ มันเริ่มตอบโจทย์สำหรับคุณแล้วนะคะ ต่อค่ะคุณอา อะไรเอ่ย Four of Cups นะคะ เดี๋ยวเฟิร์สขยาย Four of Cups เพิ่มนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อะไรเอ่ยคุณอา Two of Pentacles เออ ก็ยังไม่แบบ เหมือนมันก็ต้องสมดุลเนาะ ใน ใน ในทุกเรื่องอ่ะ อืม หรืออาจจะมี choice เข้ามาให้คุณเลือกก็ได้ เดี๋ยวนะ ใบนี้นะ ใบนี้ อ่ะ เฟิร์สขอ หรือใบนี้กำลังจะบ่งบอกว่าตัวคุณนะมีสิทธิ์เลือก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรืออะไรก็ตามอ่ะ คือ เหมือนนะตอนนี้คุณสามารถเลือกได้ ได้ ได้ด้วยตัวเองอ่ะ คือแบบ ให้ฟังเสียงตัวเองเนาะ อืม มัน มันจะมี choice มี option เข้ามาให้คุณได้เลือกมากมายอ่ะ เออ อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกไปเส้นทางไหน มันใช่สำหรับคุณเสมอนะคะ ณ ตอนนี้อาจจะเป็น energy ที่แบบคุณชั่งใจอยู่ อืม เอ่อ โอกาส เหมือนกำลังจะมีโอกาสเข้ามา อืม อาจจะมีทั้งโอกาสที่คุณไม่โอเค คุณก็สามารถแบบเลือกได้ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ คุณสามารถแบบปฏิเสธได้ อะไรทำนองนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้นะเนี่ย เพราะพลังงานคุณนะเฟิร์สคิดว่าน่าจะแบบ มันอาจจะแปลเปลี่ยนมาเป็น The Empress แล้วก็ได้นะคะ อะไรต่อคะคุณอา The Sun อ้าย เกินปุยมุย มันคือความ pure ความ positive เอ่อ ความสุข ความสำเร็จต่างๆ เฟิร์สรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องของ คู่ เรื่องของอะไรก็ตามอ่ะ มันจะมีความสุขมากขึ้น ใบนี้เป็นใบพลังบุญแบบสุด สุดสวิงลิงโก้ อืม เป็นไพ่ positive มากๆทุกคน คือพลังงานดีมาก เอ่อ เขาเรียกอะไร การมองโลกในแง่ดี หรือ happiness หรือว่า success ความสำเร็จที่คุณกำลังจะเจอ ใครที่เหมือนตอนนี้มีเป้าหมายอะไร หรือว่าต้องการแบบไหน สมมติแบบคุณมีตอนนี้ความต้องการของคุณเนาะ เป็นแบบ เอ่อ กำลังมุ่งในเรื่องของความรัก การศึกษาในเรื่องของความรักการเข้าใจตนเอง การศึกษาเรื่องของจิตวิญญาณ หรือการหลุดพ้น หรือการทำสมาธิ การฝึกจิต การสร้างบุญกุศล หรือการทำงาน หรือความเจริญทาง ทั้งทางโลกและทางธรรม หรืออะไรก็ตามเนี่ย ตรงนี้เฟิร์สรู้สึกว่า มันมีพลังบุญของคุณ support อะนะคะ อะไรที่ทำดีอยู่แล้วนะคะ ทำต่อไป แต่อะไรที่ไม่ดีเนี่ย เหมือนแบบให้มีสติมากขึ้น รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ ประมาณนี้ แต่ไพ่ใบเนี้ยนะ ถ้าขึ้นมา เออ บ่งบอกถึงว่า เออ คนทุกๆคนที่เข้ามาดูอะ เหมือนแบบจะต้องแบบทำสมาธิมากขึ้น แล้วก็ทำอะไรที่มันเปิดเผยมากขึ้น ความเพียว ความบริสุทธิ์มากขึ้น แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะยิ่ง support คุณแบบ เอ่อหลายหลายเท่าอ่ะ อืม ทุกเขาเรียกอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลจะยิ่ง support คุณนะสมมุติว่าคุณมีคลื่นความถี่ที่ดีใช่ไหม เวลาทำสมาธิอ่ะ เราก็จะมีคลื่นความถี่อีกแบบนึง ที่แบบไม่ใช่การใช้ชีวิตแบบทั่วไปอะไรเงี้ย เวลาที่เราแบบมีความโกรธความนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วหรือว่าคิดลบกับตัวเองอะไรเงี้ย มันเป็นคลื่นความถี่ที่ต่ำแต่ แต่เวลาช่วงเวลาที่เราทำสมาธิจิตใจเราแบบมันสงบหรือว่าเราได้เคลียร์จิตเคลียร์ใจเราอะอืม มันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบ ดึงดูดอะทุกคน อืม ประมาณนั้นนะคะ เฟิร์สรู้สึกมองภาพเนี่ยแล้วมันแบบมันเป็นความอุ่นใจอะมันเป็นความแบบสงบอะเออ มากกว่ามันมันอาจจะไม่ใช่ความ happy ที่แบบอ้ายดีใจอะไรเงี้ยแบบมากมาย แต่มันเป็นความที่แบบอุ่นใจ อุ่นใจแล้วแค่มีเธอกับฉันเฮ้ย <laughs> เพลงนี้ลอยขึ้นมาเฉย เออ ความแบบเห็นปะความความพระอาทิตย์แบบหลับตา แล้วก็เหมือนแบบมันเหมือนเป็นความสงบจาก inner อะเออ มันมาจาก inner ไพ่ The Empress เช่นกันทุกคน มันเป็นความสวยงามความงดงามที่มาจากภายใน ถ้าตอนนี้เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในตัวเอง เรารู้สึกด้อยค่าหรือเราอะไรก็ตามอะค่ะ กลับมาเคลียร์ที่ภายใน อยู่กับภายใน อยู่กับความวุ่นวายในใจแบบเออสำรวจ เออเขาเรียกว่าสำรวจภายในจิตใจ แล้วก็เหมือนค่อยๆให้กำลังใจตัวเองไปเรื่อยๆ กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง เฟิร์สพูดเลยว่าคนที่เข้ามาดูคลิปเนี้ย คุณไม่ธรรมดานะ อืม คุณเป็นคนไม่ธรรมดา อย่าด้อยค่าตัวเองเด็ดขาดค่ะ ต่อจ้ะ แปดดาบคืออะไรแม่ แม่ก็มา แปดดาบคืออะไรคะคุณอา สิบไม้เท้า เรื่องงานก็มาเด้อ อาจจะเป็นอ้อไพ่ไพ่แนะนำแหละ แล้วก็ Ten of Cups ปิดท้ายเจ้าแม่ Ten of Cups ปิดท้ายค่ะ จบนะทุกคน Everything Jingle Bell Happiness Divine Love อืม Blissful เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเฟิร์ขอ ความแบบมันเป็นการแบบความสุขความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัว เอ่อ เกี่ยวกับ ความ fulfill อ่ะ อืม ทุกสิ่ง everything jingle bell เนาะ มันเป็นไพ่สิบถ้วยมันคือความสุขแบบที่เต็มที่สุดแล้วอะอืม ก่อนหน้านี้อาจจะเหนื่อยอะไรมาต่างๆนานา หรือใครที่แบบมุ่งเรื่องของงาน อยากทำงานเยอะๆ รู้สึกว่ามีไฟอะไรในช่วงนี้เฟิร์สคิดว่างานจะเข้ามาเยอะ ยิ่งแบบสาย influ สายแบบยูทูบเบอร์หรืออะไรก็ตามแบบเกี่ยวกับงานอะไรก็ตามที่แบบต้องรับงานเยอะๆ หรืออะไรเงี้ย แบบอยากได้งานเยอะๆ จะมีเข้ามานะคะ หรือไพ่อีกใบหนึ่งอะ เอ่อ อีก อีกในแง่มุมหนึ่ง ไพ่กำลังบอกว่า บางทีอ่ะคุณไม่ต้องแบกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไว้คนเดียว อืม นะคะ อะไรปล่อยได้ก็ปล่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะระวังความคิด ระวังความรู้สึก ระวังอารมณ์ของตัวเอง อืม เอ่อ ไม่มีใครทำร้ายเราได้ นอกจากตัวเราเอง เราทั้งนั้นอะความคิดของเราทั้งนั้นแหละที่ฆ่าเรา ไม่มีใครแบบคิดไม่ดีมิร้ายหรืออะไรก็ตามแบบ สมมุติว่าถ้ามีจริงๆก็ปล่อยเขาไป ใครจะทำอะไรใส่เรา เท่ากับว่าคือเราอาจจะเคยแบบมีสัญญาร่วมกันมา เก็ตมาทุกคน อาจจะไม่ใช่ภพชาตินี้ก็ได้ เราอาจจะเคยแบบไปมีอะไร เขาเรียกว่าไปทำอะไรภพ เอ่อ เขาภพชาติก่อนๆ หรืออะไรก็ว่าไปเนาะ อันนี้เฟิร์สแบบไม่อยากพูดถึงอะไรมาก แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญตอนนี้ก็คือเราจะไม่สร้างสัญญาให้ใครเพิ่ม แล้วก็ไม่สร้างสัญญาให้กับตัวเองด้วย ไม่ฆ่าตัวเองอะ เออ ไม่ ไม่ เขาเรียกอะไร ไม่ ไม่ ไอความ ความคิดเนี่ยแหละ ที่ทำให้เราแบบแย่เองอะ ความรู้สึกเราแย่เองนั้น มันคือการฆ่าตัวเองทางอ้อมเหมือนกัน อืม นะคะ เนี่ย ก็เลยแบบให้ระวัง ให้เขาเรียกอะไร ให้ระวังเรื่องของความคิดของตัวเองให้ดี อ่ะ มีคำนึงเนาะเด้งขึ้นมา อยู่กับคนเยอะๆให้ระวังเรื่องคำพูด อืม อยู่กับ อยู่คนเดียวให้ระวังความคิดนะคะ เนี่ย ให้ระวังความคิด ความรู้สึก ความเชื่ออารมณ์ตัวเองให้ดี บางทีอะมันเราอะชอบเอาความคิดหรืออะไรก็ตามเนาะมาพันธนาการตัวเองไว้ ไพ่เตือนแค่นี้เองนะคะ ตัวคุณ เอ่อ ณ ตอนเนี้ยเฟิร์สรู้สึกว่าพลังงานอะคุณดีมากๆแล้ว ดีมากๆ แล้วชีวิตกำลังจะดีขึ้น อืม ชีวิตกำลังจะมีความสุข กำลังดำเนินไปได้สวยมาก แต่ว่าสิ่งที่แบบควรพึงระวังเรื่องของความคิดนั่นแหละอะไรที่จะเอาชนะตรงนี้ได้ใช่ไหมทุกคนก็คือการดูจิต การฝึกจิตนี่แหละนะคะ ทำสมาธิฝึกจิต ตั้งใจแบบจริงๆจังๆ ลองหาข้อมูลดูก็ได้ คุณจะฝึกแนวไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดให้เฟิร์สแบบแนะนำเนาะ เฟิร์ส เฟิร์ส ตัวเฟิร์สเองอะ เฟิร์สแชร์ประสบการณ์ละกัน เมื่อก่อนเฟิร์สก็แบบไปมั่วเลย เดี๋ยวก็ไปพุทธ เดี๋ยวก็นู่นจิตวิญญาณจักรวาลหรืออะไรเงี้ย แต่สุดท้ายอะเหมือนแบบมาถามใจตัวเองว่าเราต้องการแบบอะไร เออ เฟิร์สรู้สึกว่าเฟิร์สต้องการที่จะหลุดพ้นอะแบบ เพราะว่ามันเหมือนมีช่วงนึงที่เราไปติดความสุขไปหลงหลงไปกับความสุขมากๆ แล้วพอเหมือนแบบมีความทุกข์อะมันก็ปึ้งมาเลยอะ เออ มันเป็น feel แบบปึ้งเข้ามาแบบ แบบเอาไม่อยู่อะ เอาไม่อยู่กับความคิดอะ เราไหลตามสถานการณ์ต่างๆไปได้ง่ายอะทุกคน มันมืดแปดด้านอะ แล้วก็คิดวนอยู่อย่างนั้นซ้ำๆอะ ออก ออกจากความคิดนั้นไม่ได้ ออกจากความรู้สึกนั้นไม่ได้ แต่วิธีแก้ก็คืออยู่กับมันค่ะ เออ อยู่กับมัน ไฟกับมัน ดูไปเลย ดูความคิดไปเรื่อยๆ อืม ดูซิมันจะคิดไปถึงไหนอะไรเงี้ย เฟิร์สก็ดูไปเรื่อยๆใช่ปะ แล้วพอเรารู้ตัว เออ ตอนนี้เราแบบคิดเยอะเนาะ เราเป็นคนคิดเยอะ เราเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นอะ ไอสิ่งพวกนี้มันก็ มันไม่มีอะไรจีรังอะทุกคน มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่ว่าจะเป็นความคิด เอ้ย ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ ความกังวล ความกลัว คิดมาก คิดเยอะอะไรต่างๆ คือมันแปรปรวนไปหมดทั้งวี่ทั้งวัน ถ้าเราตั้งใจมาฝึกฝนตัวเราจริงๆอะ แล้วเราสามารถทำได้ในทุกๆอิริยาบถด้วยนะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องนั่งสมาธิ แต่เมื่อไหร่ที่เขาเรียกอะไรอะ แต่มันจะยากสำหรับผู้ฝึกใหม่ก็คือผู้ฝึกใหม่ก็ลองแบบทำสมาธิวันละแบบห้านาทีสิบนาทีก็ก็ดีนะมันจะพัฒนาขึ้นไปเองแรกๆอ่ะฟุ้งแน่นอนมันฟุ้งอยู่แล้วเป็นปกติเราเชื่อไหมว่าเฟิร์สอ่ะก็ยังฟุ้งอยู่ทุกวันเนี้ยแต่ว่าเราอ่ะเริ่มมองเห็นแล้วมันเหมือนแบบเราเริ่มทันอ่ะเราเริ่มทันความคิดของเราขึ้นเรื่อยๆอ่ะทุกคนเวลาอย่างเช่นอ่ะเรานั่งสมาธิอยู่ใช่ไหมความคิดมาแล้วบางทีก็ฟุ้งมาแล้วปึ๊บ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 แต่เราเริ่มมองเห็นละเออพอคิดปึ๊บอ่ะกลับมาที่ลมหายใจเว้ยเออกลับมาที่การรู้สึกตัวอืมรู้สึกตัวตามร่างกายเนี่ยแบบลมเฟิร์สเปิดพัดลมแบบตีใช่ไหมตอนที่เฟิร์สทำสมาธิอ่ะเออมันก็มีลมกระทบทั้งตัวอะไรเงี้ยเหมือนรู้สึกไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอืมเดี๋ยวบทมันจะแบบมันจะสงบมันก็สงบเองอืมนะคะอย่าไปบีบเค้นว่า ห้ามคิดห้ามฟุ้งนะคะอยู่ไปเลยดูไปเลยดูไปเรื่อยๆว่าจิตเรามันจะคิดไปถึงขนาดไหนจะฟุ้งไปถึงขนาดไหนนะคะอืมแล้วกำลังสติเรามันจะมากขึ้นถึงแม้ว่า <laughs> ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ค่อยมีก็ตามอืมแล้วก็อย่าเพิ่งแบบอีกอย่างนึงอะสิ่งที่ควรระวังก็คือ อย่าชะล่าใจเอออันเนี้ยเฟิร์สขอแบบแชร์ประสบการณ์ละกันเฟิร์สเนี่ยผู้สายผู้สายชะล่าใจในเรื่องของสติบางทีเราคิดว่าเรารู้แล้วเราคิดว่าเราเข้าใจแล้วเราคิดว่าเรามีสติแล้วอะไรเงี้ยแต่พอแบบ ลองย้อนกลับไปเหมือนมองไปอีกแบบเราเหมือนแบบชอบพลาดอะไรไปบางสิ่งบางอย่างเออทำอะไรไปโดยแบบพลาดอ่ะเออใช้ความรู้สึกบ้างใช้อารมณ์บ้างอะไรเงี้ยนะคะประมาณนี้ละกันแชร์แบบสั้นๆสั้นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อ่ะแถมใต้สำรับนะคะ Page of Wands เออจะกดไม่กดดีกว่า Page of Wands ก็คือการได้ทำสิ่งที่ตัวเองแบบสนใจ passion ใหม่ๆงานใหม่ๆหลายๆคนถ้ามีการแบบอยากจะเปลี่ยนงานรู้สึกว่าอยากจะมาแบบเดินเดินเส้นทางของตัวเองอ่ะเออลองทำในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่ตัวเองใช่ไพ่ confirm มากๆเลยหรืออีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะมีคนเข้ามา support ก็ได้นะคะประมาณนี้ทุกคนอ่ะยังไม่จบเดี๋ยวเปิดเป็นไพ่ Oracle แนะนำปิดท้ายแล้วกันนะคะ ไพ่อไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรกับทุกๆคนคะ Retreat ละทิ้งสิ่งที่ไม่ไม่เป็นประโยชน์หรืออะไรก็ตามที่แบบคุณรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตอ่ะเออให้ละมันทิ้งมันไปอย่าไปอย่าไปเสียดายอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นความ toxic ความสัมพันธ์ที่ toxic ขอให้คุณรู้ว่าข้างหน้ามีสิ่งที่ดีรอคุณอยู่มันมีอะไรอีกมากมายที่เราจะต้องเจอที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะอะไรที่แบบมันมันมัน toxic ต่อใจคุณอะอะไรก็ตามที่ทำให้คุณหมองหม่นคุณเศร้าใจอะค่ะเดินออกมาจากตรงนั้นเถอะนะคะไพ่บอกแบบนั้นนะเฟิร์สไม่ได้บอกเลย <laughs> เหมือนเหมือนเฟิร์สใส่อารมณ์อ่ะ ขออภัยนะคะถ้าเกิดว่าแบบมันมี feeling เข้าไปด้วยอ่ะ อ่ะ ต่อขอสามใบพอ Seek Counsel ขอคำปรึกษา อืม บางทีอ่ะ เหมือนตัวคุณอ่ะ ไม่ต้อง เอ่อ ถ้าสมมติมันหาทางออกไม่ได้จริงๆอ่ะ อืม อาจจะแบบไปหาที่ปรึกษาหรือหาแบบคนที่คุณไว้ใจ คนที่คุณสบายใจเล่าปรึกษากันระบายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มันจะทำให้แบบเหมือนคุณอาจจะได้ เขาเรียกอะไร ได้คำแนะนำหรือว่าได้ข้อคิดดีๆ ได้แนวคิดอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ ประมาณนี้ Pause for reflection เอ่อ ใบนี้แปลว่าหยุดเพื่อการไตร่ตรองบางสิ่งบางอย่าง เหมือนแบบ เอ่อ ถ้าสมมติมันรู้สึกว้าวุ่นมากๆ เหมือนที่เฟิร์สบอกเลยอะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้เยอะๆ แล้วก็แบบเหมือนใช้หยุดพักอะ หยุดพัก everything jingle bell เพื่อมาไตร่ตรอง อืม ให้เวลาได้ตัวเอง ให้เวลาได้ ให้ ให้เวลาตัวเองได้ เออ คิดทบทวนไตร่ตรองสิ่งต่างๆ อาจจะมองอะไรได้เห็น อาจจะมองภาพอะไรได้ชัดขึ้น ถ้าสมมติมันเจอปัญหาอยู่ มันมีความกังวล มีความกลัว มันมืดแปดด้าน มันหาทางออกไม่ได้ วิธีนี้ช่วยได้มากที่สุด อืม แบบอยู่แบบ อาจจะแบบ เออ อยู่คนเดียว ใช้เวลาคิดไตร่ตรอง ทำนู่นทำนี่ก็ได้ อืม เดี๋ยวมันจะมีไอเดียใหม่ๆ มีนู่นมีนี่เข้ามานะคะ โอเค อ่า สุดท้ายนะคะ ส่งท้ายด้วย ไพ่ Angel นะคะ มาดูกันว่า Angel อยากจะแนะนำหรือบอกอะไรกับคุณ ขอแปดใบเจ้าค่ะ หนึ่งหกหนึ่งหก ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เออ หนึ่ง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  คำตอบคือใช่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า อย่าลืมที่เคยสัญญากับตัวเองไว้ สี่สี่สี่ เธอเท่านั้นที่ทำได้ เออ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ไม่ใช่ สรุปใช่หรือไม่ใช่คะเนี่ย หนึ่งแปดหนึ่งแปด อย่าสร้างความสับสนให้กับตัวเอง หนึ่งหนึ่ง คุณมาถูกทางแล้ว หนึ่งสองสาม อีกไม่นานเกินรอ อ่ะ แถมค่ะ ใต้สำรับเป็น แปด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  เธอจะสมปรารถนาในทุกสิ่งที่ต้องการ วู้ ปิดสวยมากทุกคน ก็รับ เอ่อ แค่ข้อความที่รู้สึกว่าใช่ละกันนะคะทุกคน ส่วน เอ่อ ไอ้ใช่กับไม่ใช่เนี้ย บางทีเฟิร์สก็ไม่รู้เนาะว่าใครแบบเหมือนตั้งคำถามอะไรไว้ในใจหรือเปล่านะคะ ก็อาจจะเป็นคำตอบเพื่อมายืนยันก็ได้ หรือถ้าคุณเห็นเลขเนี้ย อืม ถ้าคุณเห็นเลขหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนี่ย จากที่อื่นอีกนะ จากที่อื่นซ้ำอีกอะ สิ่งที่คุณคิดอะอาจจะแบบ เอ่อ Angel หรือว่า Higher Self อาจจะกำลังแบบกับบอกคุณว่าแบบไม่ใช่ เออ ลองเปลี่ยน ลองเปลี่ยนทิศทางใหม่อะไรเงี้ย อืม นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เฟิร์สเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ